เมื่อครั้งที่แล้วมา ได้พยายามพูดถึงข้อที่ว่าเรา จะต้องพยายาม เพื่อให้เป็นพระ ให้มากที่สุด วันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน โดยจะ ยืนยันต่อไปว่า พ่อแม่ ของเรา คลอดเรามา เพื่อเป็นลูกของพระพุทธเจ้า นี่คือหัวข้อ ซึ่งคิดว่าบางทีจะช่วยให้จำ เรื่องนี้ได้ง่ายๆ ไอ้คำพูด ทางธรรม ทางศาสนา นี่มี ข้อเท็จจริงบางอย่าง ว่าเราใช้คำพูด ที่เราสรุปความเอา จากสิ่งที่ มันมีอยู่จริง หรือควรจะเป็นเช่นนั้น ไม่ได้หมายความว่าไอ้คนทั้งหลายเขา ยอมรับ หรือสมัครที่จะให้เป็นเช่นนั้นก็ได้ นั่นเสียแต่ว่าเขาจะมองเห็น ความจริงข้อนี้ลึกซึ้งเหมือนกับเรา เช่นที่จะพูดว่า พ่อแม่คลอดเรามาเพื่อเป็นลูกของพระพุทธเจ้านี่ บางคนก็แทบจะฟังไม่ถูก แต่ ธรรมชาติ จริงๆ มันก็เป็นอย่างนั้นหรือต้องการอย่างนั้น รู้เหตุผลที่มนุษย์เราจะมี มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น คือว่า บิดามารดาสามารถเพียงคลอดเราออกมา ก็เป็นครูบาอาจารย์เล็กๆน้อยๆในขั้นต้น แม้ว่าจะเป็นอาจารย์คนแรก สอนให้ กินให้ดื่มให้อะไรต่างๆกระทั่งให้รู้นั่นรู้นี่ เป็นอาจารย์คนแรก แล้วมันก็ไม่พอ จึงต้องส่ง เราต่อไปยังครูบาอาจารย์ ที่มีหน้าที่โดยตรง ซึ่งเก่งกว่าพ่อแม่ของเรา แต่แล้วมันก็ยังไม่พอ มันต้องส่งต่อไปถึงอาจารย์คนสุดท้าย คือพระพุทธเจ้า เพื่อให้ รู้อะไรหรือมีอะไรเป็นอะไรทำอะไรถึงที่สุดที่มนุษย์ ควรจะได้จะเป็น เราจึงเป็นมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเป็นลูก ของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่เป็นอย่างนี้มันก็เป็นการสืบพันธุ์ตามธรรมดาเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานทั่วไป สัตว์เดรัจฉานคลอดออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นตามพืชตามพันธุ์ เรียกว่าเป็นสักว่าสืบพันธุ์ แต่มนุษย์เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วพ่อแม่ของเราก็ไม่ควรจะทำเพียงเท่านั้น คือจะไม่ทำเพียงสืบพันธุ์ ไว้ อย่าให้หมดพันธุ์ เขาต้องการให้มันดีกว่านั้นประเสริฐกว่านั้นวิเศษกว่านั้นถึงขนาดว่า คลอดมาแล้วก็ ส่งให้พระพุทธเจ้าไปเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ถ้าเราทำได้สำเร็จ มันก็เป็นอะไรยิ่งไปกว่ามนุษย์ ธรรมดามากกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า เต็มตามความหมาย เกิดมาเพื่อเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็เพื่อเป็นพระอริยเจ้าอย่างพระพุทธเจ้า อย่าเป็นเพียงว่าหามันสืบพันธุ์ ล้วนๆ นี่การที่พูดว่าเกิดมาเพื่อเป็นลูกพระพุทธเจ้านี่ ไม่มีใครยอมรับฟัง ไม่ยอมเชื่อหรือว่าไม่สมัครหรือซ้ำไป เพราะไม่เข้าใจ นี่คือปัญหาใหญ่อันหนึ่ง ซึ่งมันลึกลับ มันซ่อนเร้นอยู่ จนถึงกับว่าเราต้องบวช ต้องออกบวช เพื่อให้มันผ่านเข้าไปในปัญหานั้นจริงๆ แล้วก็รู้ได้ ถึงที่สุด ที่จริงการที่กล่าวอย่างนี้มันก็ไม่ผิดแปลกแตกต่างไปจาก การกล่าวโดยหัวข้อ ที่กล่าวอยู่เสมอๆว่า เราจะต้องรู้ว่าเราเกิดมาทำไม แต่คำตอบนั้นมันต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆ ไม่ใช่เอาตามสักว่าใครนึกอย่างไรก็เอากันอย่างนั้น มันต้องถูกต้องจริงๆถึงที่สุดด้วยทั้งถูกต้องและทั้งถึงที่สุด เดี๋ยวนี้ถ้าถามว่าเกิดมาทำไมคนก็ตอบกันได้ทุกคนแล้วก็ยืนยันว่าถูกต้อง ของเขา จนเขาจะไม่พูดกันถึงข้อนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครพูดกันถึงข้อนี้ ว่าเกิดมาทำไม มาในโรงเรียนก็ไม่สอนในมหาวิทยาลัยก็ไม่สอนที่ไหนก็ไม่สอน เพราะเขาถือเสียว่าเกิดมาเพื่อ ได้สิ่งที่กิเลสของเขาต้องการ มันมีกิเลสเป็นตัวเขาเอง มันก็ให้สอนกันแต่การที่ให้ได้ สิ่งที่กิเลสต้องการ เพราะฉะนั้นวิชาทั้งหลายเลยกลายเป็นวิชาชีพไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรัชญาเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเรื่อง จิตวิทยาอะไรก็ตาม มันก็มาเป็นบริวาร ของวิชาชีพไปหมด เพราะเดี๋ยวนี้เขาต้องการกันแต่ความก้าวหน้า ในทางการเป็นอยู่ นั่นวิชาเทคโนโลยีก็ใช้กันแต่เรื่องจะให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่กิเลส ต้องการ ใครจะไปเรียนวิชาไหนมาก็มาใช้เพื่อสิ่งนี้ เพื่อเรา คือประเทศของเราก็คือเราจะต้องได้ ต้องได้มากที่สุด ก็เรียกว่าความรอดของประเทศชาติอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้ก็ถือกันอย่างนี้ทุกประเทศ ที่จะช่วยผู้อื่นบ้างก็ เพื่อเป็นใน เครื่องมือที่จะหาประโยชน์ ให้เรามันได้มากไปกว่านั้นอีก ไม่ใช่ช่วยกันด้วยความเมตตากรุณา นี่โดยพื้นฐานใหญ่ๆมันเป็นอย่างนี้ ที่เราไปถามเขาว่าเกิดมาทำไมมันก็คงจะมี คำตอบหลายหลายหลายชั้น ปัญหาทางสังคม อย่างนี้ก็คงจะตอบว่า เกิดมาเพื่อจะอยู่ร่วมกันโดยสันติ คำนี้ไพเราะที่สุดในบรรดาคำพูดของมนุษย์ แต่แล้วมันเป็นเรื่องที่ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี จะเรียกว่าโกหกหลอกลวงก็ยังไม่สม เพราะมันยิ่งกว่านั้นทำไปตั้งที่ไม่รู้ ว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้โดยสันติอย่างไร เพราะว่าเราฝึกนิสัยใจคออะไรของเราอย่างนี้ซึ่งมันไม่มีทางที่จะ อยู่ร่วมกันโดยสันติได้ ตรงนี้ก็ขอให้พิจารณาดูสถานการณ์ปัจจุบันในโลกนี้ ซึ่งยิ่งเรียนมากยิ่งก้าวหน้ามากยิ่งอะไรมากมันก็ยิ่งไม่มีทางที่จะอยู่ร่วมกันด้วยสันติได้ เพราะเรียนมากเท่าไหร่มันก็ฉลาดที่จะเห็นแก่ตัวเข้าข้างตัวเพื่อประโยชน์ตัวมากเท่านั้น ปากก็พูดว่าเพื่อจะอยู่ร่วมกันโดยสันติแต่การกระทำที่แท้จริงมันตรงกันข้าม เราจึงไม่มีหวังที่ว่าโลกนี้จะอยู่ร่วมกันโดยสันติ มันก็เป็นคำตอบที่ ตอบตามธรรมเนียม เราเกิดมาเพื่อจะอยู่ร่วมกันด้วยสันติ แท้จริงธรรมชาติก็ต้องการอย่างนั้น โดยทางสังคม หมายความว่าเมื่อเล็งถึงไอ้ชนหมู่มาก หรือคราวเดียวหมดกันทั้งโลก ทางจิตใจมันก็จะไปได้เพียงแค่นี้เท่านั้น ก็จะอยู่ร่วมกันด้วยสันติ